จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกหนึ่ง อี พี ของพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
อืม
คนขี้งอนนี่ชื่อตอน
<laughs>
<laughs> รวมตัวค่ะรวมตัว
ใครรู้ตัวว่าเป็นเช่นนี้ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
เริ่มกับน้องแก๊ปเลยนะคะ น้องแก๊ปบอกว่าหนูคบกับแฟนมาห้าปีกว่าๆแล้วค่ะ แรกๆเขาดีมากเลย ประโยคนี้เราจะได้ยินตลอดเวลา
คลาสสิก ค่ะ
เป็นคนหวานมาก อะไรก็ง้อ อะไรก็ตามใจหนู แต่พอผ่านมา สามสี่ ปีเขาก็เปลี่ยนไป เขาจะไม่ง้อหนูเลย เขาจะผิดหรือจะถูกก็ตาม คือไม่ง้อเลย ถ้าหนูงอน
อืม
หนูต้องหายเอง ไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้ ถ้าแบบหนูน้อยใจร้องไห้ เขาก็จะบอกว่าเขาง้อไม่เป็น เอาก็ตอนก่อนหน้านี้ก็เห็นง้ออยู่นะ
อืม นั่นสิ
ไม่อยากให้หนูมาทนอยู่กับคนอย่างเขา อยากให้หนูไปเจอคนที่ดีกว่า ถ้าอยากอยู่กับเขาก็อยู่นะ
หืม
แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ คือหนูก็บอกให้เขาพยายามหน่อยได้ไหม
โอ้
หนูอยากอยู่กับเขา แต่เขาบอกว่ามันก็ได้แค่นี้แหละ แล้วแต่ใจหนูว่าจะอยู่ต่อไหม แล้วหนูก็พยายามมาเป็นปีๆแล้วที่ต้องอยู่ความรู้สึกแย่ๆคนเดียว แบ่งปันความรู้สึกหรือเรียกร้องอะไรจากเขาไม่ได้ จนถึงวันนี้หนูก็มาคิดว่าทำไมคู่อื่นเขาง้อกันเขาหวานกันจัง หนูก็อิจฉา หนูก็ถามเขา เขาบอกโตๆกันแล้ว เวลาเปลี่ยนนิสัยคนก็ต้องเปลี่ยนป่ะ คบกันแรกๆก็ทำให้แล้วนี่ก็หวานแล้ว
อืม
โตสักทีเถอะ เขาตอบแบบนี้ หนูก็อดคิดไม่ได้ว่าคนโตๆเขาก็ง้อกัน
<laughs>
ก็หวานกันได้นะ หรือเขาต้องการอะไรกันแน่ หนูไม่เข้าใจ พี่อ้อยพี่ฉอดช่วยบอกหนูทีว่าหนูควรทำยังไงดี
หนูเอาทุกประโยคของเขามานั่งคิดวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างพี่กำลังจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับง้อไม่ง้อหวานไม่หวานนะนะคะเพียงแต่แค่พี่มองเห็นคู่คู่หนึ่งของน้องแก๊ปคือคู่ของคนที่อีกคนหนึ่งไม่ใส่ใจความรู้สึกของอีกคนหนึ่งเลยแก๊ปและในขณะที่แก๊ปเองก็พยายามจะเชื่อทุกประโยคที่เขาพูดอ๋อต้องโตโตเหรอเอ๊ะพี่อ้อยพี่ฉอดคะถ้าโตโตแล้วจะต้องไม่หวานใส่กันเหรอคะแก๊ปมีสติหน่อยค่ะลูกอยากจะเขย่าตัวหนูก็แค่ประโยคของคนที่เขาดูไม่ค่อยรักหนูเท่าไหร่น้องลองดูนะสิ่งที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ยมีตั้งหลายประโยคที่ฟังดูไล่อะตาย อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปนะ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปนะ
อืม
นั่นแปลว่าเขาปักหลักชัดเจนมากว่าฉันไม่เปลี่ยนเพื่อเธอฉันจะไม่ดูแลเธอมากกว่านี้และมันก็จะมาจบลงที่ประโยคนี้แหละค่ะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปไอเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยไงหนูยังทนอยู่กับเขามาได้ตั้งปีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองเลยค่ะระยะยาวหนูต้องทนแบบนี้ไป
เขาเขาอยู่มาห้าปีกว่าแล้วพี่อ้อย
ใช่ค่ะหนูจะอยู่เป็นสิบเลยเหรอคะหนูกะว่าจะทำทำสถิติแข่งอึดเหรอคะลูกเพราะคนรักกัน
อืม
ไม่รู้สิไม่ต้องหวานตลอดเวลาแต่ควรจะเข้าใจและเห็นใจและใส่ใจความรู้สึกของกันและกันไม่ใช่แบบนี้
อืมค่ะ
อืม
คือ จะบอกว่าเอาจริงๆนะแกสิ่งที่หนูกำลังพยายามหาเหตุผล เพื่อจะแบบคล้อยตามประโยคใดๆของเขาก็ตามแต่นั้นน่ะ มันไม่ใช่เลยสักอันนึงอ่ะ คือเอาจริงๆนะคะ ไม่ว่าคนจะโตหรือคนจะเล็กเนาะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ คู่แบบไหนยังไงก็ตามแต่
<chuckles>
ถ้าเขาจะง้อกัน ถ้าเขาจะรักกันน่ะ เขา ถ้าเขาจะง้อกัน เขาง้อกันเพราะความรักแหละ เนาะ หรือว่าโตกันแล้วนิสัยเปลี่ยน เปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปคนเดียวอะ
ใช่ๆ
โดยไม่แคร์เลยว่าอีกคนนึงแบบจะเปลี่ยนตามหรือเปล่าหรือรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยวันนี้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่แก๊ปคิดไปเลยว่าใดๆก็ตามที่เขาพูดอะ เขาตั้งใจอย่างเดียวแหละ
อืม
เอาจริงๆนะ พี่ถ้าพี่พูดตรงๆแบบ ไม่กลัวว่าหนูจะเสียใจ ก็ต้องบอกกันตรงๆ เขย่าตัวกันอย่างพี่อ้อยว่าตรงๆว่า
อืม
เอาจริงตอนเนี้ยเขาไม่ได้รักหนูอะ แล้วเขาก็พยายามพูดทุกอย่างแล้ว บอกทุกอย่างแล้ว
อืม
แต่หนูดันพยายามจะแปล พยายามจะแก้
<chuckles>
หนูจะเหนื่อยมากอะแก๊ป หนูจะเหนื่อยอยู่คนเดียวอะนะคะ
ค่ะจริง ๆ
เพราะฉะนั้นที่ที่หนูบอกว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เขาชัดเจนอยู่ในคำพูดของเขาแล้ว คำพูดของเขาแปลง่ายจะตายไป แต่หนูพยายามไม่แปล เพราะหนูก็ไม่อยากจะยอมรับความจริงนะคะ คือตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นแบบเนี้ย เขาไม่ได้รักเรามากพอที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไร หนูควรจะทำยังไงดี
อืม
หนูถ้าสมมติบอกว่าควรจะทำยังไงดี พี่ก็จะบอกว่าหนูก็ควรจะเดินออกมาจากคนที่ไม่รักเราแหละ
อืม
แต่หนูทำได้หรือเปล่าอ่ะพี่ไม่รู้แต่มาหนูแปลง่ายๆแค่นี้เลย
อืม
ทุกอย่างมันไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะแกบ
ค่ะ
ไม่ว่าหนูจะพยายามคิดให้มันซับซ้อนขนาดไหน เรื่องมีอยู่แค่นี้จริงๆ คนไม่รักเรา
อืม
เขาเลยพูดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูทำยังไงดี อยู่หรือไป มีแค่นี้จริงๆ ถ้าอยู่ก็ต้องอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ถ้าเดินออกมา หนูก็อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ที่ดีกว่านี้ หรือเขารักหนูมากกว่านี้ หรือพร้อมจะง้อหนูมากกว่านี้
ค่ะ แล้วจริงๆอ่ะ หนูว่าเลือกจะอยู่ แต่เขาอยากให้หนูไปตั้งนานแล้วนะ
อืม
ดูจากทรงแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งบ้างก็ได้ แต่เดี๋ยวแก๊ปก็จะบอกว่า ก็ความสุขของหนูคือการอยู่กับเขาไงคะ โอเคถ้ายังสุข
งั้นก็ต้องอยู่แบบนี้
ถ้ายังสุขสุขต่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่อย่าให้ความทุกข์มาแซงหน้าละกัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความทุกข์แซงหน้า หนูรู้ใช่ไหมคะว่าหนูควรทำอะไรนะ น้องออฟค่ะ ผมกับแฟนอยู่ด้วยกันตลอดเลยครับ ก่อนที่ผมจะมาคุยกับเธอ ผมเล่นแต่เกมเล่นไปวันๆ ไม่ได้ทำอะไร พอคบกับเธอปั๊บ ผมใช้เวลากับเธอทั้งวัน แม้จะอยู่ห้อง ผมก็แทบจะไม่ได้จับมือถือ แต่แฟนผมจะเล่น TikTok เล่น ไอ จี อะไรไปเรื่อย แต่ถ้าผมเล่นบ้าง เธอจะบอกว่าทำไมไม่สนใจเขา
<chuckles>
เออ อันนี้ขี้งอนจริงพี่ว่า
<chuckles>
แล้วก็งอนบ่อย อย่างเรื่องทำความสะอาดในห้อง ผมทำทุกอย่าง สั่งหาอาหารให้เธอกิน พาไปเที่ยวตลอด ถ้าผมไม่พาไปเธอจะงอน บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินคนเดียวแล้วนะ แต่ก่อนผมก็อยากไปไหนบ้าง เธอไม่เคยสนใจเลยครับ บอกว่าขี้เกียจ ถ้าผมต้องออกไปข้างนอกตอนที่เธอไม่ได้ไป ไปไหนด้วยเนี่ย ต้องถ่ายรูปให้ดูตลอด ซึ่งผมก็ทำนะ แล้วก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วด้วย แต่ถ้าวันไหนก็ตามลืมถ่าย แต่ผมก็รายงานตลอดนะว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ เธอก็จะโกรธ งอน ไม่คุยกับผมเป็นวันๆ เธอไม่รับฟังเหตุผลอะไรเลยครับ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่ผมรักเธอมาก ตอนดีกันเธอก็ดีครับ แต่เธอขี้งอนมาก เจอแบบนี้บ่อยๆ พี่อ้อยพี่ฉอดมีวิธีทำให้แฟนใจเย็นๆ แล้วใช้เหตุผลมาพูดคุยกันได้ไหมครับ ช่วยแนะนำผมที
อืมค่ะ พี่กำลังเป็นห่วงออฟอะกลัวว่าสิ่งที่ออฟกำลังพยายามจะทำตามใจแฟน
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดหรือให้ได้มากเกินไปนั้น มันอาจจะส่งผลตรงกันข้ามก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
คือมันยิ่งทำให้เขาเคยตัวแล้ว และคิดว่าแบบยังไงออฟก็ต้องทำตามใจเขาอยู่แล้ว
ใช่
เนอะ เพราะฉะนั้นบางทีอยากได้อะไรก็เสิร์ฟให้เสิร์ฟให้
อืม ค่ะ
พอถึงวันไหนแบบไม่ให้เนี่ยมันจะกลายเป็นเราผิด มันก็เลยจะแอบทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของออฟในรูปแบบนี้ พี่ว่ามัน มันก็ค่อนข้างยากเนาะ กับการที่เราจะบอกว่า เออ ฉันจะต้องแบบว่า เธอขี้งอน ฉันก็ต้องแบบ เอ่อ ขี้ตามใจไปกันแบบนี้ตลอดชีวิตอะเนาะ
<chuckles>
แล้วสุดท้ายมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนอะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าแฟนออฟเองอะก็ไม่ได้รู้สึกถึงการที่ออฟพยายามทำให้เขาสักเท่าไหร่ เอาจริงๆนะออฟ ถ้าเวลาสมมตินะ สมมติว่าเราแบบเราอยากได้อะไรจะเอาจะเอา แล้วมีคนมาให้มาให้มาให้ พี่ว่าวันหนึ่งมันต้องมีความเกรงใจอะ มันต้องมีความรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของสิ่งที่ออฟให้
อืม
และไม่อยากทำอะไรที่เป็นแบบนั้นให้ออฟไม่สบายใจอีก
อืม
เขาต้องเห็นว่า โอ้โห ออฟให้เขาตั้งเยอะ งั้นเขาจะต้องพยายามให้ออฟบ้าง ในการที่แบบจะทำตัวยังไงที่ทำให้ออฟมีความสุขบ้าง แต่นี่ไม่เลยนะคะ ยิ่งออฟให้เขาก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งเขางอน ออฟงอ เขาก็ยิ่งงอนไปอีก อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนว่า พี่ก็ไม่อยากคิดว่าแฟนออฟไม่รักออฟเท่าไหร่เนาะแต่พี่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยตัวมากเกินไป
ค่ะ
คือโดนออฟ spoil จนเขาเคยตัวมากเกินไปแล้วก็ได้
ใช่
นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ออฟรู้สึกว่าออฟอยากได้แฟนใจเย็นๆ
อืม
อยากให้ใช้เหตุผลมาคุยกัน ออฟต้องใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ออฟต้องเริ่มต้นด้วยการใจเย็นๆ แล้วค่อยๆใช้เหตุผลคุยกัน แล้วดูซิว่าแฟนออฟนั้น
อืม <chuckles>
สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่ออฟกำลังทำ และคุยด้วยเหตุผล และสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยเหตุผลได้หรือเปล่า แต่ถ้าตอนนี้ออฟยังตามใจเขาแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้ เขาก็จะยิ่งไม่มีเหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ
หนูอายุกันเท่าไหร่แล้วอะคะลูก วันๆสามารถอยู่ในห้องได้โดยไม่ต้องทำอะไร แล้วก็เฝ้าดูเธอเล่น TikTok เนี่ยนะ เราไม่ต้องทำมาหากินหรอคะ อันนี้พี่ถามตรงๆ คือในที่สุดแล้วการมีความรักเรายังต้องมีอีกหลาย part ของชีวิตที่เราต้องใช้ชีวิตด้วยอะค่ะ ไม่อย่างนั้นพอถึงวันหนึ่งน้องเบื่อ น้องจะเบื่อสุดเลยอะ เพราะว่าสิ่งที่หนูอยากทำหนูไม่เคยได้ทำ หนูต้องทำเพื่อ support แฟน ไม่ให้ ไม่ให้งอน ไม่ให้งอน วันนี้ออฟคะเราต้องรักกันแล้วก็อยู่บนโลกความเป็นจริงด้วยนะ เพราะโลกความเป็นจริงนั้นไม่ได้มีแค่แค่สองคนอยู่ในห้องเล็กๆห้องนึง แล้วเสร็จปั๊บก็อีกคนก็เล่น TikTok ถ่าย ไอ จี ไปเรื่อยๆ หิวก็บอกให้แฟนสั่งอาหาร ถ้าไม่ยอมสั่งให้ ฉันจะเอาไปกินคนเดียวแล้วนะ กลายเป็นคำอาญาสิทธิ์ที่ทำให้ออฟต้องทำงานทุกอย่างหรือทำอะไรทุกอย่างเพื่อถวายงานของเธอ จริงๆ พี่รู้สึกว่าสองคนก็มีวิธีคิดและวิธีการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างประหลาดอยู่พอสมควร วันนี้จงรักกันและอยู่ในโลกความเป็นจริง ถ้าเธอจะงอนขนาดนั้น ให้เธอได้ฮิวอารมณ์ของตัวเองบ้าง คนเราพองอนและเอาแต่ใจอยู่ตลอดเวลา แล้วออฟก็ดันเอาแต่ใจเธอด้วยตลอดเวลา เราคือต้นเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เธอเป็นคนขี้งอนขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไปด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ค่ะ ต่อไปน้องยาชค่ะ น้องยาชบอกว่าแฟนงอนเพราะเรื่องเงินครับ คือ
ทำไมคะ
<chuckles> ขึ้นต้นมา ผม ผมคบกับแฟนมาได้หนึ่งปี
<chuckles>
ผมกับแฟนทำงานกันทั้งคู่ แต่ผมเงินเดือนมากกว่า ไปเที่ยวที่ไหนหรือกินอะไรผมจ่ายทุกครั้ง มาช่วงนี้เขาโกรธผม ผมถามแล้วไม่ตอบ ผมคาดคั้นแทบจะทะเลาะกัน จนได้ความว่าตั้งแต่คบกันมา ผมไม่เคยถามเขาสักครั้งเลยว่าเงินเดือนพอไหม เขามีเงินหรือเปล่า
อืม
ไม่ใส่ใจไม่ดูแล ผมก็เลยถามกลับว่า อ้าว แล้วทำไมไม่บอกกันล่ะ ถ้าเงินไม่พอจริงๆก็บอกผมจะได้ช่วย เพราะผมไม่รู้จริงๆครับพี่ เราอยู่คนละที่กันด้วยครับ หลังจากประโยคนั้นเขายิ่งโกรธผมเข้าไปอีก แล้วบอกว่าต้องให้บอกทุกเรื่องเลยเหรอ คิดเองไม่เป็นเหรอ แล้วงอนเข้าไปอีก ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ขอคำแนะนำได้ไหมครับ ว่าผมควรทำยังไง
<chuckles> พี่อ้อยอยากเห็นหน้าคนที่กำลังฟังพอดแคสต์ในตอนนี้อยู่จริงๆเลยว่าทุกคนจะทำหน้าเหนื่อยใจขนาดไหน คือยัดทั้งหมดแล้วอะ พี่ไม่รู้สิว่ามันไปผิดพลาดการสื่อสารกันตรงไหนหรอ หรือเรากำลังทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า คล้ายๆกับสายน้องออฟก่อนหน้านี้ค่ะ พี่ว่ายัชเราต้องคุยกันแล้วล่ะว่า เฮ้ยเธอเดี๋ยวนะ อยากขอความช่วยเหลือก็บอก ถ้าเธอถามว่าทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้หรอกหรอ อ๋อไม่รู้ เราก็ต้องพูดตามความจริงค่ะ วันนี้นะ สังคมเราทุกสิ่งทุกอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าจะมองตาก็รู้ใจ เราไม่รู้หรอกว่าณเวลาที่เราอยู่กันไกลๆ เขากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ไหม และถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอะไรมาคุยให้ฟัง ไม่ได้สื่อสารกัน ใครจะไปสามารถรู้ได้คะว่า เฮ้ย ตอนนี้แฟนต้องไม่มีเงินใช้แน่เลย ไม่ได้สิ เราไม่อยากพูดคุยกันหรอ มีอะไรคุยกัน มีอะไรฟังกัน ร่วมสุข ร่วมทุกข์ไปด้วยกัน สุขก็เล่า เศร้าก็ฟ้องกันน่ะ แต่ไม่ใช่ว่า ทำไมเรื่องแค่นี้ต้องให้ฉันบอก เธอเองไม่รู้หรอกหรอ แหม่ มันก็ยากเกินกว่าที่เราจะอยากรู้เนาะ และอีกอันนึงค่ะ เรื่องของการเงิน พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราคิดกับเรื่องนี้ยังไง เช่น ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายเปย์เสมอสิคะ ก็คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าล่ะว่า เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป หรือก็ไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องนี้ พี่ว่าเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องที่เราต้องคุยกัน ถ้าเธอขาดตกบกพร่องตรงไหน มีอะไรก็ตามที่เงินขาดมือ เฮ้ย เราช่วยเหลือได้นะ เธอบอกนะ ว่ามีอะไรหรือเปล่าเรา support ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ และรู้สึกว่าผู้ชายอย่างเธอต้องทำหน้าที่นี้สิ โอ้ ระยะยาว มันมีปัญหาแน่นอนในเรื่องนี้
อือฮึค่ะ ถ้าถามว่าควรจะทำยังไงดี
ค่ะ
พี่ว่าในที่สุดแล้วอะ น้องยาชก็ทำดีที่สุดเท่าที่แบบแฟนคนหนึ่งควรจะทำแล้วเนาะ ก็คือโอเคก็ไม่รู้นี่นา แต่พอรู้ก็ยังบอกว่า อ้าว ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็จะช่วยไงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่า อ้าว แล้วตอนนี้เขาก็ยิ่งงอนเข้าไปอีกงอนเข้าไปอีก พี่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คงได้แต่คุยกันแหละว่า อ้าว แล้วมัวแต่งอน แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาไหมล่ะ
อืม
ในที่สุดแล้วอ่ะ ก็คือหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขา คือการที่เราจะไปรู้ได้ว่าใครสักคนหนึ่งมีตังค์อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากเนอะ หรือการที่อยู่ดีๆวันหนึ่งจะไปถามว่าเธอเธอเธอมีตังค์หรือเปล่า
อืม
พี่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้คิดถึงอะไรตรงนั้นอีกอะเนี่ยบาง
ใช่ๆ ๆ ๆ จริงๆค่ะ
ก็เห็นเธอก็ใช้ชีวิตปกติอยู่นี่นาแล้วอยู่จะไปสงสัยเขาทำไมว่าเขามีตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องงอนที่แบบไร้สาระไปหน่อยอะค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ก็บอกกันต้องการอะไรก็บอกกันแล้วเราก็อ่ะเราก็ช่วยเท่าที่เราสามารถจะช่วยได้นั่นคือการเป็นแฟนกันเนาะแต่ถ้าสมมติกรณีแบบนี้แล้วอ่ะตอบไปยังไงก็โกรธตอบไปยังไงก็โกรธเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของการตั้งแง่หรือมีความตั้งใจที่จะที่จะเอาชนะกันมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่ได้แนะนำว่า ยะจะต้องแบบว่าโอ้ผมผิดเองหรืออะไรก็มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเราเนอะเพราะฉะนั้นต้องถามว่าต้องทำยังไงอาจจะไม่ต้องทำอะไรค่ะได้แต่คุยกันหรือให้สติกันแล้วก็บางทีมันอาจจะเรื่องเล็กๆแบบนี้ก็อาจจะทำให้เรามองเห็นถึงถึงความสัมพันธ์ของเรามากขึ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องแบบแค่เนี้ยเกิดขึ้นมาแค่เนี้ย
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นเรื่องแบบใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยเราจะได้มองเขาให้เข้าใจไงว่าอ๋อแฟนฉันเป็นคนแบบนี้
อืม
แล้วเราก็จะได้รู้ไงว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงหรือเราจะไปต่อไหวไหม
ค่ะ
กับคนที่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ไม่รู้สำหรับพี่พี่รู้สึกเป็นเรื่องเล็กมากเนาะ
ใช่ๆ
ก็แค่มีปัญหาอะไรก็แค่บอกกันเท่านั้นเองแต่ถ้าถามว่าทำไมเธอไม่รู้ล่ะว่าฉันรู้สึกอะไรอยู่ก็ใครจะไปรู้ทุกเรื่องล่ะ
ๆ ปวดหัว ใช่ๆ
เนาะ
ค่ะ หรือแม้แต่บางทีนะ ถ้าเกิดว่าหนูไปถามว่า เฮ้ย เธอมีเงินใช้หรือเปล่า ผู้หญิงบางคนก็จะถือนะ
อ้าวมาดูถูกฉันเหรออ่ะไปอีก
อามี ใช่ค่ะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันการสื่อสารถึงทำให้เราได้ค่อย
อืม
ๆ เรียนรู้กันไงคะว่า แฟนเราและตัวเราน่ะแบบไหน และจริตไหนคือจริตที่ตรงกัน หรือเรื่องไหนควรขอกันตรง ๆ นะคะ น้องบลูค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมขอวิธีการแก้ปัญหาแฟนงอนแล้วเงียบทีครับ <chuckles> เขาเป็นคนขี้งอนอยู่แล้ว เวลาแฟนงอนเขาจะเงียบไม่พูดอะไรเลย ผมขอโทษก็แล้ว ชวนคุยก็แล้ว พอพูดขอโทษก็จะชอบบอกว่า ไม่ต้องพูดขอโทษ เขาไม่ชอบคำขอโทษ
อืม
ผมก็เอา แล้วคือผมต้องทำยังไง เออ นี่พี่เข้าใจหนูว่า ผมควรพูดคำว่าอะไรดีล่ะครับเนี่ย ปัญหาที่ทะเลาะก็ไม่ใช่เรื่องชู้สาวอะไรนะครับ เรื่องคือแฟนผมทำงานในร้านขายของอยู่ในห้าง วันนั้นน่ะเขาทำอยู่คนเดียวเลย ไม่มีพนักงานอยู่เลย ผมหยุดพอดี ก็เลยไปนั่งเล่นที่ห้าง คือไปกับเพื่อน พอเวลาแฟนผมอยากกินอะไร เขาก็จะทักหา ผมก็จะไปซื้อให้ แล้วสาเหตุการงอนคือเขาบอกว่าเขาอยากเข้าห้องน้ำ เขาเลยบอกให้ผมอะมาเฝ้าร้านให้หน่อย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ตอนนั้นผมก็เข้าห้องน้ำอยู่พอดี แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเข้าห้องน้ำอยู่ บอกแค่ว่าได้ เดี๋ยวไป ซึ่งผมไปช้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ พอไปถึงแฟนผมเขาก็ไปเข้าห้องน้ำแล้ว ผมเห็นว่าเขาวางป้ายไว้ข้างหน้าร้านว่าเข้าห้องน้ำ หลังจากนั้นเขาก็ไม่คุยกับผมเลยจนกลับบ้าน ขอโทษจนไม่รู้จะขอโทษยังไงแล้ว พูดอะไรไป ถามอะไรไปก็เงียบใส่เป็นอาทิตย์ ผมควรทำยังไงดีครับ
<chuckles>
คิดจนสมองจะแตกแล้ว
เออมันจะอารมณ์คล้ายๆกับน้องยานเมื่อกี้นี้ค่ะที่รู้สึกว่าเวลากับคนที่แบบงอนไม่เป็นเรื่องอะ
ค่ะ
คืองอนกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนอะ
อืม
คือ คือเมื่อกี้ถามว่าเอางอนเป็นไปได้ไหมงอนได้ แต่ถ้าชนิดที่แบบว่า
ค่ะ
โอ้โห
เป็นฟืนเป็นไฟเกินน่ะ
เออ แบบขอโทษไม่รู้จะยังไงแล้ว พูดอะไรก็เงียบเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ย พี่ว่าดราม่าเกินเหตุแล้วล่ะแฟนน้องอะ
เห็นไหมรู้สึกไหมว่าคนที่นั่งฟัง อี พี นี้อยู่จะต้องทำหน้าแบบ อะไรอ่ะกอกตามองบนสุดฤทธิ์
อะไรเนี่ย อืม
ฉันไม่ชอบคำขอโทษ อะไรพูดคำว่าอะไรดีอ่ะ อ๋อไม่ขอโทษ โดนด่าอีก หรือว่าเงียบอีก แล้วน้องคิดดูนะคะ เรื่องเล็กขนาดนี้น้องเงียบเป็นอาทิตย์อ่ะ น้องเสียเวลาดีๆของของการคบหากันไปตั้งหนึ่งอาทิตย์ กับเรื่องแค่การที่ เอาแล้วเธอทำไมไม่บอกว่าไปห้องน้ำล่ะ จะได้รอรอได้ หรือผมไปแล้วผมก็ได้ได้ได้แล้วผมก็ดันไปช้าตั้ง สิบถึงสิบห้านาที
คือในชีวิตของคนสองคนอยู่ด้วยกันน่ะ มันมีเรื่องกระจุกกระจิกข้อผิดข้อพลาดอะไรกันแบบนี้อีกเยอะมากๆเลยอ่ะน้องบลู
โอ้โห ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเขาเป็นเรื่องที่ใหญ่ เรื่องเล็กขนาดนี้ยังตีเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องเหตุการณ์ที่ไม่พูดกันเป็นปีอ่ะ เพราะมันจะสะสมกันไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นน้องบลูไม่ต้องคิดจนสมองจะแตก
อืม
พี่รู้สึกว่าเรื่องมันเล็กมาก เราคือ
<laughs>
คือเวลาที่เราอยู่กับคนที่เขาแบบโบลเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ค่ะ
เราต้องไม่สมองแตกด้วยการแบบไป
ใช
ไปแบ่บไปโบลตามเขาอะค่ะ แต่อย่างน้อยที่สุดนั้นก็คือมีสติ แล้วก็ไม่รู้สิ ถ้าใครไม่พูดด้วยหรือไม่คุย ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่พร้อมจะคุย ก็ไม่คุยก็ได้นะ ไม่รู้นะอันนี้เป็นมุมพี่นะ
เออ จริงๆต้องเป็นแบบนี้บ้างค่ะ
เป็นมุมพี่ นึกออกปะ อ๋อ ถ้าเธอไม่พร้อมจะคุยกับฉัน
ใช่ๆ
ฉันก็ไม่พร้อมคุยกับเธอเหมือนกัน ก็เฉยๆ แต่ถ้าวันไหนที่พร้อมจะคุยกัน
ค่ะ
ก็มาคุยกันดีๆว่า
มาคุยกัน
เฮ้ย ทำผิด ขอโทษแล้วไง จะเอาอะไรอีก ถ้าบอกว่าไม่ชอบคำว่าขอโทษ แปลว่าอะไร แปลว่าการคบกันของเรา แปลว่า จะต้องไม่มีใครทำอะไรผิดเลยเหรอ
อืม ไม่มีทางหรอก
มันเป็นไปไม่ได้ไงคะ
ค่ะ
การทำเรื่องผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ ผิดพลาดแล้วก็ขอโทษกัน แล้วมันก็แค่นั้น แต่ตอนนี้สรุปจริงๆแล้วเขาจะเอาอะไรแน่
ค่ะ
หรือเขาพยายามทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพื่ออะไรกันแน่
หรือเอาชนะอย่างเดียวเพราะรู้สึกว่าเธอต้องง้อสิ
อืม
อย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ใดๆก็ตามค่ะ ของการแสดงออกของเขา พี่ว่ามันทำให้เราเห็นเขาชัดขึ้นเนาะ
ค่ะ
พี่อยากบอกทุกคนด้วยแหละว่า เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะ
อืม
ที่แฟนเรามีปัญหานู่นนี่นี่นั่นอะไรก็ตามแต่นั้น ลองตั้งสติดีๆ พี่รู้แหละว่าเพราะความรักมันทำให้เราแบบสามารถจะมองเขาเป็นอะไรก็ได้
<chuckles>
หรือคิดอะไรก็ได้ หรือยอมทุกอย่าง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตั้งสติแล้วมองดูเขาดีๆค่ะ ภาพที่เราเห็นคือคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนแบบนี้
อืม
เพื่อที่เราจะได้บอกว่า เอ๊ะ เราจะคุยกันเพื่อจะแก้ปัญหายังไง ที่จะไปต่อ หรือในที่สุดแล้วเราจะไปต่อกับคนคนนี้ไหวหรือเปล่า
อืม
อันนั้นน่ะเป็น พี่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ แต่เราส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีสติเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
กับคนที่เราเรา เรารักอะ พอเขาโกรธเนี่ยเราก็แบบสติแตกสมองแตกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ตั้งสติดีๆแล้วลองดูค่ะน้องบลู
จริง ค่ะ เพราะเราต้องเดินกันไปยาว
อืมบางทีเราอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างที่
ๆ อืม
เราอาจจะไม่ได้เคยคิดมาก่อนก็ได้
ค่ะ มาดูคนขี้งอนอีกคนละกันนะ น้องแนทส่งคำถามเข้ามาค่ะ
ค่ะ
หนูกับแฟนคบเพียงคบได้ไม่นาน เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วย ตอนคบกันแรกๆ คือมันก็ดีแหละค่ะ แต่มันมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวาน หนูเพิ่งกลับมาจากการทำงาน ซึ่งวันนั้นอะเหนื่อยมาก กลับบ้านมาทำอะไรเสร็จ เราก็อยากคุยกับคนที่เรารักใช่ไหมคะ เราก็ถามเขาปกติว่าเหนื่อยไหม แต่คือพอคุยกันเขาก็เหมือนถามคำตอบคำ ทีเนี้ยมันมีคำถามหนึ่งที่เราถามเขา เขาก็ตอบแบบ อืมๆ เราเลยถามว่าฟังอยู่ไหม แต่เขาก็ไม่พูดค่ะ เราก็พูดกับเขาตรงๆเลยว่า เรางอนนะที่เธอทำแบบนี้ แต่เขากลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ร้องเพลงขึ้นมาเฉยเลย
หืม
<laughs> เราเลยโกรธค่ะ ตั้งใจจะไม่คุยด้วยเลย จนกว่าเขาจะรู้ว่าเขาผิดอะไร แต่ไม่เป็นผล หลังๆเขายิ่งแรงขึ้น พอรู้ว่าเรางอน ก็งอนเรากลับ ไล่ให้ไปให้เราไปคุยกับคนอื่นซะ พอเราเงียบก็ด่าเรา ก็ว่าเรา พอเราตะโกนด่ากลับ เขาก็บอกว่าเราอะใจร้ายเป็นคนไม่ดี แล้วเขาก็เอาเราไปโพสต์นั่นโพสต์นี่ ให้เพื่อนๆเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเราแย่ แต่ทุกคนไม่รู้ข้อเท็จจริง ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา ทุกคนรอบข้างเขาจะมองว่าเราทำตัวแย่กับเพื่อนเขามากๆ หนูไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดที่มาคบเขา เอาจริงๆค่ะ หนูว่าหนูไม่ใช่คนขี้งอนนะ แต่สิ่งที่เขาทำมันน่าน้อยใจจริงๆ คือถ้าจะไม่รับฟังกัน หรือติดอะไรอยู่ก็อธิบายมา ไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้กับหนู พี่ว่าจริงไหมคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์แย่มาก หนูไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดี
ค่ะ เอาจริงนะพี่อ่านแล้วพี่สิ่งที่หนูส่งมาแล้วพี่เดาว่าหนูน่าจะเป็นรักวัยใสนะพี่อ้อย
<chuckles>
น่าจะเป็นรักแบบวัยที่ยังยังไม่ได้แบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากอะค่ะ
อ่า วุฒิภาวะสำคัญนะ
เออเพราะยังมีความแบบน้อแนะกันอยู่เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแต่ค่ะสิ่งใดๆก็ตามที่เขาทำเนาะไม่ให้ความสนใจในสิ่งที่หนูพูด แล้วพอหนูงอนเขาก็ร้องเพลง
ร้องเพลง
อันนี้พี่งง
ร้องเพลงอะไรอะลูกอยากรู้จังเลย
พี่ พี่แอบงง ค่ะ หรือสิ่งที่สำคัญสุดค่ะคือพอเรางอนเขางอนกลับ แล้วไล่ให้เราไปคุยกับคนอื่น
อืม
เอ่อแล้วสิ่งที่เขาทำไปโพสต์นั่นนี่ให้เพื่อนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่า
ดูเด็กมาก
เออเอาจริงดูเด็กมาก ดูเขาก็ดูไม่มีวุฒิภาวะพอในการที่เขาจะเป็นแฟนกับเราอะนะคะนั่นที่หนูบอกความสัมพันธ์ตอนนี้มันแย่มาก ไม่รู้จะควรจะเอายังไงต่อ พี่ว่าแนทอาจจะต้องพิจารณาแล้วทบทวนดูดีๆแล้วกัน ว่าคนแบบนี้แหละค่ะ อย่างที่พี่พูดตะกี้เนาะแฟนทำอะไรออกมาทำให้เรารู้ว่าเออเขาเป็นคนแบบไหน แล้วเราจะได้พิจารณาว่าเราจะไปต่อกับเขาไหวจริงหรือเปล่า
อืม
กับคนที่มีวุฒิภาวะแบบนี้คือ คือถ้าเขาแบบถ้าโกรธกันงอนกันแบบอะไรกันนะ เฉพาะสองคนนะพี่ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่พอถึงเวลาบอกว่าเอาเราไปโพสต์แล้วให้คนมาคอมเมนต์ด่าเราว่าเราแย่ให้ทุกคนมองเราไม่ดี
อืม
อันนี้พี่ว่าแบบ อันนี้พี่ว่าแย่มาก
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ว่าไม่มีวุฒิภาวะอย่างรุนแรง
มีคนเยอะมากค่ะ มีปัญหาไม่คุยกัน ใช้วิธีการโพสต์ เพื่อจะให้ทุกคนหรือคนอื่นๆในเฟซเขามาวิพากษ์วิจารณ์เรา พี่ว่าที่สุดแล้ว วันนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่มันเล็กๆนะ มันจะสะสมเป็นปัญหาใหญ่ๆ เพราะนี่คือหนึ่งในการไม่ให้เกียรติแฟนนะคะ มีอะไรคุยกันเลย ยกหูคุยกัน มาเจอหน้าคุยกัน ไม่ใช่เอาฉันไปให้ทัวร์มาลง และส่วนใหญ่แล้วใน ใน ในเรื่องใดๆก็ตาม ตัดมาแค่บางส่วน มันก็น่าด่าอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้เล่าทั้งหมดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แค่นี้ก็ยิ่งเห็นความไม่มีวุฒิภาวะของแฟนหนูหนักขึ้นไปอีกนะคะ คนขี้งอนคะ วันนี้หลายๆคำถามที่ส่งเข้ามา พี่ว่ามันเป็นความน่าหงุดหงิดและมันกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์เหมือนกันนะ เข้าใจว่า เรามักจะน้อยใจกับคนที่เราให้ความสำคัญ แต่การน้อยใจนั้นก็ขอให้อยู่ในเส้นขอบเขตที่ไม่รบกวนการใช้ชีวิตของต่างฝ่ายของของทั้งสองฝ่ายมากเกินไปอะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ น้องจะเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก อย่างที่เมื่อกี้ งอนเรื่องนิดเดียว เงียบไปทั้งอาทิตย์ แทนที่จะเอาเวลาตรงนั้นดูแลกันและกัน อย่างงอนมากเลย อะไรก็ตามที่เกินไปไม่ดีทั้งนั้นในเรื่องของความรักนะคะ
ค่ะ
นะ เรายังมีอีกหลาย อี พี ค่ะ ให้ลองติดตามกันพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ และก็ยังมีอีกหนึ่งรูปแบบของพอดแคสต์ของเรา พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ มีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยให้ฟังด้วยถึงปัญหาที่เขาเจอนะคะ ก็ลองเข้าไป search ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่มีอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ค่ะนะ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ